ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมฮาเด็กดอยนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดำปลาในใต้น้ำนะครับผม เรามาทดสอบ กล้อง โกโปรของผมดูนะครับผม ว่าในการค่ำคืนนี้ผม ใช้ อุปกรณ์อะไรบ้างในการที่ดำปลายิงดำปลานะครับผม เรามาดูอุปกรณ์ของผมกันเลยครับ ว่าเอาอะไรมาบ้าง ครับ ก็นี่คือตีนกบนะครับ ตีกบวันนี้ สำหรับวันนี้มันไม่ได้ใช้นะครับผม ส่วนนี้คือ เหล็กถ่วงน้ำหนักครับ เพื่อที่ตัวเราจะได้จมครับ เพื่อที่เราเวลายิงปลาเราจะได้ไม่ลอยครับผม นี่คือกระชังครับผม วันนี้เราไม่รู้ว่าจะเจอปลาใหญ่หรือว่าปลาอะไรนะครับ ส่วนนี้คืออุปกรณ์ ยิงปลานะครับผม อันนี้คือ ปืนครับสำหรับยิงปลาใหญ่นะครับ ไซส์พอเหมาะสวยๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ใช้ตัวนี้ครับผม ใช้แหลมครับวันนี้ ก็ใช้แหลมนะครับผมในการที่จะยิงนะครับ ที่เรามัดเหล็กที่เหลือคือเพราะว่าเหล็กมันยาวครับสำหรับกลางคืนมันเหล็กมันยาวคือเรามองระยะไกลไม่ชัดครับ ผมก็เลยเลื่อนลงมาข้างล่างครับผม แต่ถ้ากลางวันคือเราสามารถยิงได้ถึงสุดๆเลยนะครับ มัดที่นี่ได้นะครับ แล้วเรา ไปดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้ผมจะได้ อะไรบ้างนะครับ ว่าจะเจอปลาอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะลงใต้น้ำนี้ครับ ใต้สะพานนะครับผม ดูครับน้ำครับ วันนี้อาจจะ วันนี้อาจจะได้นะครับ หมายมันหมายสวยครับผม แต่ส่วนมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะเจอปลาอะไรบ้างนะครับ เรา ไปลุ้นกันเลยครับผม สวัสดีครับ ติดตามชมได้ครับผม ต่อไปนี้ จะเมามันครับผม เราก็จะไปแล้วนะครับ นี่นะครับสถานที่ผม คืนนี้จะลุยครับผม จะใช้แค่แหลมเส้นเดียวนะครับ ส่วนนี้คือเพื่อนผม ที่จะเป็นคนเก็บปลาให้ผมนะครับ ตัวแรกนะครับผม ได้ปลาดุกครับปลาอะไรเนี่ย ปลาดุก วันนี้ก็นำมาขุดครับ หาปลายามนะครับผม เริ่มเจอแล้ว ปลาเริ่มเจอแล้วเพื่อน เริ่มเราค่อยๆไปเนาะ
เรือยาวเรือยาว เดี๋ยวถ้าส่งไปอย่างนี้คือโอเคนะ
เราจะเดินแบบ ค่อยๆไปนะ
โอเค
เดี๋ยวเราโชว์หน่อยเพื่อน เนี่ยวิธีการเก็บครับเราต้องหัก ถือว่าวันนี้ก็พอต้มส้มได้ครับผม
เรือยาว เดี๋ยวเจอตัวใหญ่ด้วย
ครับผม
ตัวนั้นรออยู่ข้างหน้า ถอยก่อนถอยก่อนถอยแล้วไปดาวจากฝั่งนี้ขึ้นมา ให้ผมยิงข้างล่างกัน
อย่าเพิ่งอ่ะ ดูผลงานเพื่อนนะผม นี่ครับโอ้โหได้จริงครับผม โชว์ไปใหญ่เลยเพื่อน หลังจาก ที่ได้คิดได้ปลาใหญ่นะครับผม ผมปิดกล้องพอดีครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ครับผม แล้วแต่คิดหลังจากที่ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับผม ดูครับผม หลังจากไอช่อนได้ตัวใหญ่ปุ๊บผมก็ไปเอาปืนมาครับผม คืนนี้ดูกันนะครับ เนี่ยครับ หลังจากเจอปลาใหญ่นะครับผม ผมก็เอาปืนมาแล้วครับส่วนแหลมเพื่อใช้ต่อนะครับผม
ไปก่อนนะจ๊ะ
เอา มา ไป มืออยู่ข้างใน โอเคไป นี่นะครับจะไปถ้าเราเจอปลาเล็กผู้จะบอกเพื่อนผมนะครับส่วนผมเอาไว้ใช้ปืนนะครับผมสำหรับยิงปลาใหญ่ครับผมติดตามได้เลยครับ เจอปลาตัวเล็กนะครับ แต่เราจะไม่ยิงเพราะว่า เราใช้ปืนนะครับ ที่เจอบูอยู่กลัว ได้ไหมโอ้โหเพื่อนอะไรครับตัวที่ผมเจอแต่กี้นั่นแหละครับ เราไม่รู้ว่าเราได้ตัวอะไรนะ เราได้แล้ว โอ้โหปลาช่อนครับ ปลาช่อนครับผม กว่าจะได้ครับผม ดูครับดู เพื่อน
โอ้โห
โอ้โห ดูครับ ได้แล้วครับตัวแรกที่เราได้ยินนะผม ดูเพื่อนเก็บว่า ถ้าเจอปลาเพื่อนจะเรียกผมว่า ได้แล้วครับ วันนี้ว่า จุดนี้จะยากหน่อยนะเพราะว่ามีเต็มไปด้วยผักครับผม เก็บปืนสักอย่างผม
ดูนะครับการเก็บปืน <laughs> มีแมงเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โห ที่พวกผมลุยมานะฮะ เดี๋ยวก็จะไปถึงข้างหน้านู่นนะตรงที่มีต้นมะพร้าวไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะฮะ จัดไปเลยครับชุดใหญ่ไฟกระพริบวันนี้วันแรกนะครับปีนี้ใช่ไหมปีนี้นี่ครั้งแรกเนาะ ที่มาลงที่นี่อ่ะ โหไม่รู้ว่ามันจะมันขนาดนี้นะฮะ แต่ก็พอได้อยู่ครับโอ้โห
เราต้องกลับก่อนเคอร์ฟิวนะครับวันนี้
เซฟปืนเรียบร้อยนะฮะ โอเค
รอดูอีกทีนะครับว่าเราจะเจอปลาอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะล้างกล้องใหม่นะ ที่จุดตัว เดี๋ยวมาเข้ารูปนะครับ เพื่อน ไอช่อง มันเข้ารูอะไรเงี้ยเจอครั้งแรกอะ
เจออย่างที่นะ โอ้โห
เมื่อกี้เจอ มันเข้ารูป ตอนแรกว่าจะไม่เจอละ ตามไปปุ๊บ
เดินถอยขึ้นบอกนี่ดู
มันเดินหัวมา หัวมันออกมา บ้านนะครับ เพื่อนผมนี่ไม่ใส่เสื้อนะครับแต่ผมนี่ใส่ชุด เซฟเลยครับผมกันหนาวแต่เพื่อนผมแน่นอนกว่า มันไม่ใส่อะไรครับ มาเป็นเพื่อนนะครับ ถ้าผมมาคนเดียวผมก็
เงาเงา
ไม่กล้ามาลงครับคือ ผมก็ จะ
เหงาไป
มันก็ คือมาว้าเหวครับผมถ้าคนเดียวนะครับ นี่ครับคือผมก็รักกล้องนะครับผม กล้องครับ นี่ครับโอ้โห พอแล้วครับ ดูครับโอ้โห ฮะ โอ้โห ดูครับโอ้ ดูครับโอ้โห วันนี้ถือว่าสุดยอดครับผม หลังจากที่ใช้แหลมนี่นะ อันนี้คือ นี่ครับผม แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม มันมากครับผมวันนี้พัดไปหลายนัดเหมือนกันครับ วันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับผม ติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ